ส่งกับข้าวพี่น้อง มาส่งกับข้าว โอ้ แม่นหยังเนาะบัดนี้ ดกฮอดหญ้าบัดนี้ เอ้า อยู่ไสเนาะบัดนี้ ชึบ อึบ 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 โอ้ โอ้ย นี่มาใส่ปุ๋ยพี่น้อง มาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอ้อย ปุ๋ยอ้อย ใส่ให้มันสูงๆ งามๆ ยามใดสิได้ขายเนาะ อ้อยข่อยเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้รับเหมาก็มีอยู่เด้มื้อนี้พี่น้อง ปีนี้ละ ละ โอ้ ดกหญ้าไปพร้อม ผู้ใส่ปุ๋ยก็ได้ เห็นใส่ละ เห็นจังเห็นแวบๆ แวบๆ อยู่พี่น้อง หว่านอยู่ พนักงานใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ใส่ไป หญ้ากะดก
ให้อาหารอ้อย ให้อาหารอ้อย